สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหญิงปริศนาโผล่จากร่องกลางถนน ทัวร์หรูชนทับร่างดับสยองนะครับรถตามหลังเหยียบซ้ำชิ้นส่วนกระจายนะครับเมื่อเวลา 04:00 น.วันที่ 28 พฤศจิกายนร้อยตำรวจเอกอเนกบุญคงดีนะพนักงานสอบสวนสภ.สามกระทายรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถทัวร์ชนคนเดินเท้าบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้าบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 271/200 บ้านดอนกลางตำบลสามกระทายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรีเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งยี่ห้อเมอร์เซเดสเบนซ์นะครับสีฟ้า ขาวหมายเลข ทะเบียน 13-6959 กรุงเทพมหานครครับเลขข้างรถ 983-7 สายกรุงเทพกระบี่บริษัท ลิกไนท์ทัวร์นะครับจำกัดจอดอยู่ริมถนนสภาพด้านหน้ามีร่องรอยการชน จนกระจกร้าวตัวถังรถด้านหน้ามีรอยแตก ในรถมีผู้โดยสารอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับพบนายสังวานยิ้มย่ออายุ57 ปีเป็นคนขับยืนรอให้การต่อเจ้าหน้าที่อยู่ครับ นายสังวานพนักงานขับรถกล่าว ตนขับรถพาผู้โดยสารมาจากจังหวัดกระบี่เข้ากทมเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุจู่ๆก็มีร่างของคนหนึ่งเดินขึ้นมาจาก ร่องกลางถนนครับตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดทำให้ตนเองหยุดรถไม่ทันชนเข้ากับร่างนั้นอย่างจังนะครับจนกระจกแตกและรถทับร่าง จากนั้นตนเองจึงนำรถเข้าจอดชิดข้างทางซึ่งในระหว่างที่ตนเองจะนำรถเข้าจอดนั้นก็มีรถบรรทุกที่ตามหลังมาเหยียบร่างผู้เสียชีวิตจึงได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ห่างออกไปทางด้านหลังรถทัวร์พบเสื้อผ้าและชุดชั้นในสตรีหล่นกระจายเกลื่อนบนถนนนะครับนอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของมนุษย์ เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยมีร่องรอยของการถูกรถเหยียบจนกระจัดกระจายเกลื่อนบนถนนทั้งสองข้างทางนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้ไฟส่องสว่าง ช่วยกันค้นหาร่างของ ผู้ที่ถูกชนนะครับที่ก็พบเพียงแต่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเป็นใครนอกจากนี้ ยังพบรูปถ่ายเก่าๆอัลบั้มหนึ่งหล่นกระจัดกระจายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเดิน เรียงแถวเก็บชิ้นส่วนเท่าที่เก็บได้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่นำส่ง แพทย์เพื่อพิสูจน์ต่อไปนะครับ ด้านร้อยตำรวจเอกอเนกนะครับกล่าวว่าจากการตรวจสอบหลักฐานเท่าที่เก็บได้นั้นคาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นผู้หญิงและไม่ทราบอายุ และยังไม่ยืนยันคงต้องรอผลตรวจออกมาก่อนนะครับต้องนำชิ้นส่วนไปให้แพทย์ ตรวจอัตลักษณ์ของบุคคลและนำรูปถ่ายรวมทั้งหมด ทั้งหลักฐานอื่นที่เก็บได้ไปประกาศตามหาญาติในส่วนของรถทัวร์นั้นการชนถือว่าเป็นการประมาทซึ่งมีความผิด ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ ส่วนท่านใดสงสัยว่าอาจรู้จักกับผู้ตายสามารถติดต่อมาได้ที่สภ.สามกระโทยนะครับ โทรนะครับ 032 68 8191 นะครับและมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏินะครับวัดกุยบุรี โทร 032 681 789 นะครับ